สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเจ้า รายการแม่ญิงบ้านเฮาพะเยาทีวี ทีวีเพื่อชุมชน ได้มาปะกับท่านผู้ชมในวันพฤหัสบดีนะเจ้า วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เจ้า วันนี้อากาศดีดีเจ้า <laughs> แล้วก็เห็นหลายคนบอกว่ามีหลายฤดูนะเจ้า มีตึงฮ้อน ตึงฝน ตึงหนาวเจ้า แล้วในขณะเดียวกัน ในจังหวัดพะเยาเฮาก็ได้มีสิ่งดีๆ จะได้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเจ้า วันนี้เฮามีแม่ญิงเก่ง แม่ญิงงาม มาในรายการของเฮาเจ้า เปิ้นก็คือท่านผอ.ยิ่งพร เจียตระกูล จะเป็นใครจะใดนั่นเฮามาฟังกับเปิ้นเลยเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ เจ้าขอแนะนำชื่อนะคะนางสาวยิ่งพร เจียตระกูลนะคะก็ตอนนี้ตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกเจ้าเป็นคนพะเยาโดยกำเนิดนะคะจบการศึกษาก็อนุบาลพะเยาพะเยาพิทยาคมค่ะเจ้าค่ะ
เจ้า ก็ถึงหันไปตั้งแต่น้อยๆไปถึงหน้าหักมาตลอดนะเจ้าเปิ้นเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อสุรัตน์เจียตระกูลท่านผอ.สุรัตน์เจียตระกูลเจ้าผอ.โรงเรียนพะเยาวิทยาคมเจ้า
ค่ะ
แล้วก็ท่านอาจารย์พรเพ็ญเจียตระกูลเจ้า
ค่ะ
<laughs> อันชื่อเล่นๆเปิ้นก็คือน้อง
แจนเจ้าแจนค่ะเกิดเดือนมกราแม่ก็เลยบอกว่าแจนอยู่อารีค่ะ
แจนเจ้าเจ้า แจนอยู่อารี <laughs> ต้นปีเลยนะเจ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เจ้าน้องแจนเจ้าที่ทำงานเนี่ยเจ้าเริ่มต้นทำงานตัดตีใดมาก่อนเจ้า
อ๋อถ้าเริ่มต้นทำงานนะคะต้องขออนุญาตย้อนไปตอนเรียนพคจบนะเจ้าก็ได้มีเข้าเรียนต่อตีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
เจ้า อาเจ้า อืมเจ้าเจ้า
คณะเทคนิคการแพทย์
อ๋อ
สาขากิจกรรมบำบัดนะคะถ้าถามก็จริงๆก็จะเกี่ยวข้องกับเด็กพิการ
อื ม อืมค่ะ
โดยตรงนะคะก็เลยได้มีโอกาสสอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วยนะคะเป็น
เจ้า
ในทำงานในศูนย์การศึกษาพิเศษเจ้าแต่ไปไกลหน่อยไปอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะเจ้า
อื มก็ดีนะเจ้า
ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเด็กพิการโดยตรงที่เขาจะต้องช่วยบำบัดช่วยดูแลนะคะแต่เป็นตำแหน่งครูเจ้า
อื
ค่ะแล้วก็หลังจากที่อยู่กระบี่เกือบ7ปีก็มีโอกาสย้ายกลับนะคะย้ายกลับมาทำงานต่อที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยาเจ้า
ม อ๋อ อื ม เจ้า
ค่ะหลังจากนั้นก็อยู่แหมเกือบ7ปีเหมือนกันเจ้ามีโอกาสได้สอบเพราะว่าตอนที่ไปอยู่กระบี่เนี่ยคือไกลบ้านพอไกลบ้านปุ๊บเนี่ย
อื ม
ผอ.ที่ปุ่นนะเจ้าเปิ่นก็เหมือนฮักเหมือนเอ็นดูเฮาแต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งว่าต้องพัฒนาตนเอง
อ่า
ถึงจะให้ได้ย้ายกลับบ้าน
อ๋อ
<laughs> เอาอย่างใดดีน้อยก็เลยตัดสินใจค่ะเรียนต่อปริญญาโทบริหารการศึกษา
<laughs> อันนี้ก็เร่ง <laughs> เออ จ้ะ
เจ้าตอนที่อยู่กระบี่ค่ะแล้วก็พอปิกมาอยู่พะเยา
อื ม
ประมาณปี62อะค่ะมีโอกาสได้สอบผู้บริหารเจ้า
เออ
ก็เลยได้บรรจุเป็นผู้บริหารก็เป็นผอ.ของโรงเรียนบ้านแม่จัวเจ้าตั้งแต่ปี62ค่ะแล้วก็ประมาณปี66เจ้าก็ได้ย้ายโรงเรียนเจ้าเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกค่ะอันนี้
คือติปัจจุบันนี่อะนะจ๊ะเนาะ
ใช่เป็นปีปัจจุบันเจ้า
โอ้ก็จึงถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีเจ้าไปจังหวัดกระบี่ก็มี
<laughs> ผู้ใหญ่ค่ะมี
ทะเลทะเลสวยตัวย <laughs> น้ำใส
ทะเลสวยเจ้า ค่ะเพื่อนร่วมงานก็ดีเราอาจจะมองว่าเออเป็นตังใต้น่ากลัวแต่จริงๆแล้วกระบี่เป็นเมืองน่าฮักเจ้าผู้คนก็น่าฮักเจ้า
<laughs> อ๋อเพื่อนร่วมงานที่ดี อืม ไม่ใช่อย่างที่คิดอีแหละเจ้า
บ่ใช่อย่างที่คิดเลยค่ะ ค่ะ
เป็นคนใจดีมีอัธยาศัยดีเอียนะเจ้าเป็นกันเองอีเนาะเสมือนญาติเอียนะเจ้าเจ้า
ค่ะเจ้า เจ้า ใช่ค่ะ ดูแลเลยอยู่ม่วนเกือบ 7ปีเลยค่ะ
<laughs> อยู่ เอ ออยู่ว่าแล้วก็ตังเพกับไปแอวหาตังปุ้นพ่องตังปุ้นก็แอวหาตังเพพ่องอย่างเอียนะเจ้าตังกระบี่เปิ้นก็ใครหันตังบ้านเฮา
ใช่ ใช่เจ้าใช่ค่ะก็ถืออา เจ้า
เฮาก็ใครหันตังบ้านเฮาก็ใครหันตังบ้านเปิ้นเจ้า
เจ้า แขกบ้านเฮาไปเปิ่นก็ต้อนรับเจ้าเปิ่นมาตังเพเฮาก็ต้อนรับค่ะเจ้าค่ะ
เออดี เฮาก็ต้อนรับเปิ้นเจ้า เจ้าอันนี้ตีจังหวัดกระบี่มีนักเรียนนักก็เจ้าตีกระบี่เจ้า
ค่ะ ที่กระบี่อ๋อเป็นศูนย์การศึกษาระดับจังหวัดค่ะนักเรียนก็จะถือว่าก็นับเป็นหลักร้อยอยู่เจ้าอืมเยอะค่ะ
อืม อืมเยอะเหมือนกันเนาะตอนที่อยู่ศูนย์ของพะเยาศูนย์การศึกษาของพะเยาน้ำมนต์ก็เคยไปเหมือนกันเจ้า
เช่น อ๋อค่ะค่ะ
ที่
จะคือถ้าเป็นลักษณะของศูนย์การศึกษาเพิ่นจะมีเรียนตังในกับ เป็นไปกับเนาะค่ะแล้วแบบอันหนึ่งก็คือเป็นเด็กที่อยู่ตามบ้าน
เจ้า อื
ที่เราต้องออกเยี่ยมบ้านนะเจ้าเพราะว่าด้วยความพิการอาจจะไม่ได้สะดวกในการเดินทางนะเจ้ามันก็จะแบ่ง
มเออ เจ้า พ่อแม่เปิ้น
ใช่ค่ะ
พ่อแม่เปิ้นก็ดูแลอยู่เอี้ยนะเจ้าเจ้า
ใช่ใช่เจ้าค่ะ
ใน
เราก็เลยต้องมีแล้วด้วยความที่เป็นนักวิชาชีพบางทีก็ต้องออกเยี่ยมบ้านไปให้บริการตามบ้านเจ้าถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆก็เจ้า
ส่วน เออ อ๋อ จ้า
ได้ลงเกาะได้ลงเรือ <laughs> เจ้าแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมเพราะว่าตังปุ้นก็คือค่อนข้างที่จะเป็นอิสลามนะคะเจ้าแต่เฮาก็มีวัฒนธรรมที่เฮาให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเฮาเจ้า ก็อย่างที่บอกเมืองน่าฮักเจ้า
น่าฮัก <laughs> น่าฮักน่าอยู่นะเจ้า จากปุ่นแล้วก็มาพะเยาพะเยาก็ทำงานจากปุ่นนี่7 ปีก็เลยเจ้าแหละ
7 ปีค่ะ
โอ้7 ปีที่มีความสุขเอียนะเจ้า
ความสุขมาก
เจ้าแล้วต่อจากนั้นก็มาพะเยาพะเยานี่ก็แหม7
ค่ะ
ปี
แหม
นะเจ้า
ประมาณ7 ปี
เจ้าในเขตพื้นที่บริการของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยเจ้า
การศึกษาพิเศษนะเจ้า
นี่การศึกษาพิเศษ
เจ้า
นี่หมายถึงทั่วจังหวัด
ค่ะครอบคลุมทั้งจังหวัดเจ้า
ถ้าไผ่จะมาสมัครเป็นนักเรียนก็ได้เลยเจ้า
เจ้าครอบคลุมทั้งจังหวัดแต่ว่าช่วงตียูเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเรื่องของการเปิดหน่วยบริการประจำอำเภอเจ้าก็ได้ตอนนั้นน่าจะเป็นส่วนของการขับเคลื่อนของงบประมาณจากอบจอย่างเงี้ยเจ้าคือขับเคลื่อนในการเปิดหน่วยบริการเตรียมอำเภอจะน่าจะเปิดได้อยู่4หน่วยตีแม่ใจเนาะค่ะ
เจ้า
ตีปงเจ้าแล้วก็จะมีภูกำยาวและแหมอันน่าจะเป็นภูซางเจียงคำเนี่ยเจ้าค่ะ
ผู้สร้างเจียงคำรวมกันนี่แหละเจ้า
ใช่
เจ้าหมายถึงว่าเราจะมีสาขาแยกไป
มีสาขาแยกค่ะ
สี่สาขา
ใช่
ปงภูกำยาว
จะให้นักเรียนเนาะพ่อแม่
เจ้า
ครอบครัวเปิดเดินทางมาให้บริการตีพะเยาจุดเดียวมันก็บ่ได้สะดวกค่ะ
ไก่
ก็จะมีค่ะก็เป็นนโยบายเป็นแนวทางจากต้นสังกัดที่จะต้องขยายเจ้าลงอำเภอ
เจ้า
เพื่ออำนวยความสะดวกเจ้าแล้วก็ให้บริการได้ครอบคลุมเจ้า
เจ้าแต่ก็ได้ผลเนี่ยนะเจ้าเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตัดที่นี่นี่จะเป็นส่วนของตีอำเภอเมืองเป็นส่วนใหญ่นะเจ้าเจ้า
ใช่ค่ะ
ดอกคำใต้อ๋อตะกี้สาขาดอกคำใต้แบบนี้นะเจ้าเนาะ
โอ้มีเจ้าเดี๋ยวกันนะเจียงคำน่าจะเปิดที่หลังค่ะค่ะ
มีก็
มีดอกคำใต้ก่อนค่ะ
มีแม่ใจ
ใช่ค่ะ จะเป็นบุกเบิกแต่ตอนนี้ก็คือมีครบเกือบทุกอำเภอ แต่ตอนนั้นที่อยู่นั่นคือประมาณปีอย่างปี56 57เนี่ยค่ะ มันเมินมาละเจ้าแต่ตอนนี้ครอบคลุมทุกอำเภอ
กระจายออกไปอะนะเจ้าเจ้า
ค่ะ ก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เพราะว่าตอนนี้ตีทำงานอยู่ในแม่ใจ
จ้ะ
ค่ะส่วนของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ซุกที่อยู่ตำบลแม่ซุกเนี่ยค่ะก็จะมีหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษอยู่ในตำบลตอย
จ้ะ เจ้า
ค่ะ
จาก
ยังได้ติดต่อ contact อย่างทำงานด้วยกันส่งต่อนักเรียนด้วยกันอยู่
เอ่อ
เจ้า
จากประสบการณ์ดี
ถือเป็นเครือข่าย เจ้าถือเป็นเครือข่ายค่ะ
ๆของชุมชนแม่สุกตวยเอียนะเจ้า
เจ้าค่ะ
จากประสบการณ์ดีๆจากป้าท่านนะเจ้าก็ได้สั่งสมมาแล้วมาตีโรงเรียนใหม่
ใช่ค่ะ
เจ้า โรงเรียนใหม่ในแห่งตำแหน่งหนึ่งเป็นตำแหน่งผู้บริหาร
เจ้า
จากท่านแล้วก็ได้ไปสอบเลยเจ้าแหละ
เจ้าสอบเป็นค่ะ
เอ่อ
ก็ได้ขึ้นบัญชีลำดับต้นๆ เลยมีโอกาสได้เลือกตองของพะเยาเขตหนึ่งเจ้าค่ะ
ครั้งแรกนี่จะเป็นโรงเรียนแม่จั่วอีกอะเจ้า
แม่จัวค่ะโรงเรียนบ้านแม่จัวค่ะ แต่อยู่ในชุมชนอยู่ในตำบลแม่ซุกค่ะ เจ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนาะตอนนั้นเข้าไปก็มีนักเรียนประมาณ60-70 คนเจ้าค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีสุดๆนะเจ้า
ได้อยู่ใกล้บ้าน
อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่ดีเจ้าเปิ้นฮ้องว่าพบสิ่งดีๆนะเจ้า
<laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ไปอยู่ที่บ้านแม่จวกอ่ะมีนักเรียนที่ดีผู้ปกครองเพิ่นก็ดีเอี้ยนะเจ้าแล้วต่อจาก
เจ้า ถือ เจ้าถือว่าชุมชนเป็นชุมชนที่ดีมากๆอะค่ะของชุมชนบ้านแม่ซุกนะคะ
อื มเจ้าเจ้าชุมชน
ต่อจากนั้นขยับจากแม่จั่วมาเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ซุกนะคะเนื่องจากผอ.ท่านเก่าเปิ้นเกษียณอายุเจ้าเปิ้นก็เลยจวนว่ามาอยู่เต๊อะเนาะหน้าตัวต้องพัฒนาตรงโน้นตรงนี้อย่างเงี้ยเจ้าก็มีแนวทาง ร่วมกันเพราะว่าได้ทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายมาก่อนเจ้าก็เลยมองว่าน่าสนใจเพราะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเจ้าก็เลยขยับมาถ้าถามว่าขยับไกลก็2กิโล <laughs> 2กิโลจากโรงเรียนเดิมค่ะแต่อยู่ในชุมชนเดิมซึ่งเราเคยทำงานกับชุมชนเปิ้นเจ้าเครือข่ายค่อนข้างจะสำคัญนะคะโรงเรียนเดินลำพังบ่ได้นะเจ้าก็ต้องเป็นบวรนะคะ
อื ม เจ้า อืม เจ้า
แล้วก็มีภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมเจ้าเพราะฉะนั้นถือว่าพอเป็น
เจ้า
เครือข่ายชุดเดิมเจ้าคือเขาเคยทำงานด้วยกันไม่ใช่ชุดเดิมค่ะแล้วก็พอมูฟมาพอย้ายมาแหมโรงเรียนหนึ่งเครือข่ายนั่นเปิ้นก็เห็นการทำงานของเขาแล้วก็เหมือนกับว่ากระหนุนเสริมกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะตีเนี้ยคือ
อืม
ทั้งสองโรงเรียนเนาะได้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะเจ้าค่ะ
อืม แสดงว่าเปิ่นพอแล้วเป็นบุคคลที่มีคุณภาพเจ้า
เขาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเปิ้น
เปิ่นก็จองตั๋ว <laughs> จองตั๋วไว้เลยว่ะ
<laughs> เขาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเปิ้นติดรวมถ้าว่าก็ทุ่มเทเต็มที่อะเจ้าคือถ้าได้ย่างงานแล้วก็เต็มที่อะเจ้าเขาก็
ทุ่มเทเต็มที่อื มเอา
อาจจะด้วยความที่เขาบ่ได้เป็นคนบ่เกี่ยงงานเจ้าบ่ได้ปฏิเสธงานพอถึงเวลาอันไหนบ่ฮู้ก็คงจะเป็นลักษณะว่าศึกษาพัฒนาเอาเนี่ยเจ้าลองประสบการณ์เอาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยม่วนไปกับการทำงานเจ้า
เจ้า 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 อู้ถึงว่าภาคีเครือข่ายในโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกนะเจ้า
ค่ะ
มีถึง ศิษย์เก่านะเจ้าเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มี
มีกรรมค่ะกรรมการสถานศึกษาเจ้าอันนี้จะนำท่านประธานกรรมการสถานศึกษาจะเป็นท่านกำนันสัมพันธ์ใจติดค่ะ
กรรมการสถาน ศึกษาเจ้า อ๋อ ท่านกำนันสัมพันธ์
ซึ่งเป็นผู้นำที่ค่อนข้างมีบทบาทนะเจ้าในส่วนของทั้งตำบลแล้วก็ทั้งของอำเภอแม่ใจค่ะแล้วก็
เออ เจ้า เจ้า
สามารถที่จะขับเคลื่อนงานได้แบบราบรื่นเจ้ามีทีมงานที่ดีเข้มแข็งเจ้าค่ะ
<laughs> เจ้า ท่าน
แล้วก็ส่วนพอมีท่านกำนันแล้วก็จะมีปหลวงบ้านนะคะที่ดูแลในเขตบริการของโรงเรียนจะมีทั้งหมด3เอ้ย7หมู่บ้าน
เจ้า อืม
เจ้าก็มาช่วยกันนะคะก็มีศิษย์เก่าเนาะมีผู้แทนของอปท
เจ้า
เจ้ารวมถึงพระภิกษุนะคะ
เจ้า
แล้วก็ เครือข่ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพออาจจะจำกัดด้วยจำนวนของ คณะกรรมการมี9ท่านแต่ทีมงานของเรามีนักกว่านั้นเราก็เลยมีการแต่งตั้งกรรมการขึ้นมาแหมชุดหนึ่งเป็นกรรมการพัฒนาโรงเรียนนะคะซึ่งก็เอาทุกท่านเนี่ยที่เอ่ยถึงเนี่ยที่บ่สามารถอยู่ในคณะกรรมการสถานศึกษาได้อะค่ะมาเป็นแหมทีมหนึ่งเวลาขับเคลื่อนก็เลยขับเคลื่อนไปพร้อมกันเจ้า
อืม อื ม อืม <laughs> เจ้า เจ้า อื ม ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
เจ้า
อืม
อู้ถึงอัน
มี งานอะหยังเปิ้นจ่วยหมด
ช่วยหม้อนะ
<laughs> นะคะเจ้าชุมชนบ้านแม่สุกค่ะ
เจ้าแล้วอู้ถึงท่านกำนัน สัมพันธ์เจ้าเปิ้นก็เก่งเก่งเจ้าเปิ้นเป็นสมาชิกของชมรมบัณฑิตมสทเจ้า
สัมพันธ์ค่ะ เจ้า อ๋อค่ะ
ตอนนั้นเคยไปประชุมที่บ้านเปิ้นแต่เปิ้นไปประชุมที่ตรงเจ้าเปิ้นจะมีเจ้ามีห้าง
เจ้า อ๋อตรง ค่ะ เจ้า
เหมาะเจ้า
เจ้าวิวสวย
พร้อมทุกอย่างเจ้า
ข้างหลังเป็นภูเขานะวิวแม่ซุกงามค่ะ
ในหั้นเจ้าข้างหลังเป็นภูเขาเจ้าแล้วก็กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยเจ้าประชุมเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาเนี่ยจะเป็นของท่านกำนันสัมพันธ์เนี่ยเจ้าอยู่บ้านแม่สุก
ค่ะ <laughs> เจ้า ค่ะนี่อาจจะถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบ้านแม่ซุกเจ้า
เจ้า เจ้า
<laughs> อยู่กันแบบปีแบบน้องนะคะเจ้า
แบบพี่แบบน้องเอียนะเจ้าเปิ้นก็ใจดีเนาะก็โชคดีที่ได้ไปอยู่ตัดหันอีนะเจ้า
ค่ะ ค่ะ เจ้า ใช่ใช่ค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกนี่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสเจ้า
ขยายโอกาสค่ะ
พอถึงว่ากรรมการสถานศึกษาแล้วก็จะมีศิษย์เก่าศิษย์เก่าก็หันเปิ้นรวมตัวกันเหมือนกันเลยเจ้า
โอ้ค่ะใช่ค่ะรวมตัวแล้วก็การช่วยเหลือนะคะจริงๆบางทีมุ่งเน้นไปที่การระดมทรัพยากรแต่ว่า
เจ้า อ๋อ
<laughs> อันนี้นะทีมงาน เรียกร้องเจ้าก็จัดผ้าป่าอย่างอี้ก็ล้นเลยค่ะล้นโรงเรียนค่ะก็มีส่วนแต่ละรุ่นบางรุ่นมานี่คือว่าโอ้
เจ้า อืมเจ้าเจ้าอื ม
รุ่นนี้ <laughs> ยังไหวเหมือนกับเข้ามาช่วยมาอย่างโรงเรียนตลอดเนี่ยนะคะค่ะรวมถึงรุ่นถึงปัจจุบันนี้ก็โอ้เยอะมากเจ้า
อ่า เจ้า เจ้าได้ปะกันได้ร่วมสังสรรค์หยังกันเนี่ยนะเจ้าเจ้า
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ก็เลยมีพอระดมทรัพยากรอย่างอี้ก็ได้ช่วยเหลือโรงเรียนได้เยอะเลยค่ะเจ้า
แล้วก็ เจ้า ที่สำคัญก็คือได้นำเงินส่วนนั้นมา
เจ้า
พัฒนาโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยเจ้าเจ้า
พัฒนาต่อยอดค่ะเจ้าอย่างเช่นล่าสุดนี่ก็จะมีเรื่องของคอมพิวเตอร์เนาะเพราะว่าก็ต้องเน้นเรื่องของการก้าวทันเทคโนโลยีนะเจ้าค่ะ
อ่า เออเจ้า
ก็จะมีสนับสนุนคอมพิวเตอร์ค่ะเจ้าแล้วก็เป็นเรื่องของบริบทส่วนของอาคารสถานที่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เจ้า อืม
โดยภาพรวมของตัวอาคารผ่านการใช้งานมาเมิน <laughs> มาเมินก็จะมีชำรุดทรุดโทรมค่ะก็ปรับปรุงใจ
<laughs> เจ้า ไปพ่องเงียนะเจ้า
ค่ะก็ช่วยปรับปรุงแก้ไขให้มันใช้งานได้เป็นปัจจุบันเนี่ยค่ะค่ะ
เจ้า เจ้าอันนี้เป็นศิษย์เก่าแล้วถ้าอู้ถึงผู้ปกครองด้วยเจ้า
โอ้ผู้ปกครองยิ่งน่าฮักอันนี้ผ่านมาสดๆร้อนๆตะวาเจ้า
อืม เจ้า
ประชุมผู้ปกครองนั่งมากันครบถ้วนค่ะ 154
อ๋อ อื
ครอบครัวเนาะค่ะเนาะเจ้าแล้วก็
ม
เป็นลักษณะของเปิ่นให้ความร่วมมือค่ะ
อ่า
รับฟังและเฮาก็รับฟังเปิ่นเจ้าและการความร่วมมืออย่างมันก็เลยเกิดขึ้นแบบ
เจ้า
ถือว่าค่อนข้างเข้มแข็งนะเจ้า ที่จะร่วมพัฒนา
เจ้า
ลูกหลานเปิ่นนี่นะเจ้าค่ะ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยนะจ๊ะ
ใช่เปิ้นมีอะหยังเพราะเราก็บอกแล้วว่าในมุมของเฮาเฮาย้านตรงนี้นะคะแล้วก็ในมุมที่ผู้ปกครองมองเข้ามาหรือว่าสิ่งที่เจอกับเด็กอยากมีอะหยังที่อยากเสนอแนะอยากอะหยังเปิ้นก็คือเหมือนแลกเปลี่ยนกันเจ้าแล้วมันก็เลยเข้าใจตรงกันค่ะการพัฒนามันเลยไปด้วยกันได้ดีเจ้า
เจ้า อื ม เจ้า ช่วยกันคุณครูก็อยู่ตังโรงเรียนผู้ปกครองก็อยู่ตังบ้านช่วยกันดูแลลูกหลานให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เจ้า ค่ะ
ได้ดีเอียนะเจ้าเจ้า
แล้วก็ของชุมชนบ้านแม่ซุกจะโชคดีตรงที่คณะครู เกินครึ่งหนึ่งนะเจ้าเป็นคนตำบลแม่ซุก
อืม อ๋อเลยจ้ะ
ค่ะเจ้า ก็เลยเหมือนกับ
ดีใจนะเจ้าเออเจ้า
ลูกหลานใครอย่างบางทีกับความใกล้ชิดมีเอิ้นจากกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า รู้จักหมดตั้งแต่รุ่นตารุ่นแม่ยังไงอะนะเจ้า
<laughs> ใช่ ครูบางคนสอนบอกสอนรุ่นปอมาแล้วมารุ่นลูกละ
เจ้า <laughs>
<laughs> เจ้า
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นโอ้นี่ก็ถือว่าเป็นการโชคดีของชุมชนบ้านแม่สุเขาเนี่ยนะเจ้าเจ้าแล้วในตัวของนักเรียนเองเปิ่นก็จะมีกิจกรรมต่างๆนี่แหละเจ้ามีกิจกรรมอะไรอย่างพ่องนะเจ้า
ค่ะ เจ้าค่ะ อ๋อ ในการจัดกิจกรรมก็เจ้าคือถ้าภาพรวมของโรงเรียนโรงเรียนก็ต้องมุ่งเน้นในส่วน
เจ้า
อาจจะมองกว้างๆเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งเป็นเรื่องวิชาการ
อืม
นะคะส่วนที่สองน่าจะเป็นเรื่องของ
เจ้า
คุณธรรมจริยธรรมเจ้าการพัฒนาผู้เรียนเจ้าอันนี้ก็โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกบ่ได้ละทิ้งทั้งสองอันควบคู่ไปด้วยกันค่ะก็
เจ้า อืม
ด้วยความที่เราก็มีทีมงานคณะครูนะคะเพิ่นก็
เจ้า
มีทั้งครูวิชาหลักค่ะครูวิชารองเพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาเนี่ยมันครอบคลุมเจ้าแล้วก็
อื ม เจ้า
ส่งเสริม แกจะ คณะครูเนี่ยค่ะจะสนับสนุนในส่วนของวิชาการอย่างเข้มข้นเพราะว่าโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ซุกค่ะจะมีผลการประเมินการทดสอบอย่างพวกเนี้ยในระดับชาติเนี่ยค่ะจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ
อื ม เจ้า
ในทุกๆรายการแล้วก็ต่อเนื่องมาหลายปีเจ้าเพราะฉะนั้นก็
เจ้า
เป็นผลงานรางวัลส่วนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนต้นแบบที่ยกระดับผลสัมฤทธิ์นะคะเจ้าแล้วก็เราก็บ่ทิ้งเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเจ้าก็จะมีส่วนของการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเจ้านักเรียนไปทัศนศึกษาก็ยังไปอยู่แต่ก็อยู่ภายใต้การดูแลที่ปลอดภัยนะคะเรื่องของกิจกรรมของลูกเสือที่เขาก็ยังเคารพในสถาบันนะคะแล้วก็
เจ้า เจ้า อื มอืมอืมอืม เจ้า
จุดมุ่งหมายก็คือเรื่องของการส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา
อื
เจ้าเสียสละรับผิดชอบนะเจ้าในตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นการดำเนินงานเนี่ยแล้วก็โชคดีในส่วนที่คณะครูอะค่ะเปิ้นมีความสนใจเปิ้นมีความทุ่มเทแล้วก็รับผิดชอบในงานที่เปิ้นทำเราก็มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนเจ้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ในส่วนของโรงเรียนที่เป็นงานของพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมก็จะมี
ม เจ้า อืม เจ้า
รางวัลผลงานรางวัลนะคะที่เป็นเรื่องของ
อื ม
โรงเรียนลูกเสือต้นแบบ
โอ้ดีใจ
เจ้าต่อยอดมาปีที่แล้วปีนี้ก็จะเป็นโรงเรียนดีวิถีลูกเสือเจ้าค่ะซึ่งหมู่เนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นการส่งเสริมเนาะสนับสนุนในส่วนของ เรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนได้ครอบคลุมเนี่ยนะเจ้าค่ะ
สืบเนื่องกันมาเอียนะเจ้าเจ้า
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วในโรงเรียนนั่นนะเจ้าท่านผอก็คือท่านผอยิ่งพรเจียตระกูลนี่นะเจ้าท่านเปิ้นจะมีผู้ช่วยหรือว่าเปิ้นฮ้องว่าท่านรองเจ้า
ค่ะ อืมโรงเรียนบะหมี่เจ้าบะหมี่ค่ะ
ตี โรงเรียน อ๋อเป็นคุณครูนี่แหละเจ้าคุณครูในฝ่ายวิชาการหัวหน้าฝ่าย
เป็นคุณครูค่ะก็จะมีหัวหน้าฝ่ายใช่ค่ะ เจ้า
คุณครูพอจะ อู้จื่อเพิ่นได้กะจ้าเจ้าเอาได้นะเจ้าเนาะ
อ๋อค่ะมีค่ะค่ะ
คุณครูอย่างจ้าเจ้าที่เป็นฝ่ายวิชาการนะเจ้า
ฝ่ายวิชาการจะมีครูพวงผกาตาเบ้านะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายอยู่เจ้าอันนี้ก็แล้วก็จะมีทีมงานเพราะว่าของเขาเป็นขยายโอกาสในส่วนของประถมก็จะเป็นทำคนหนึ่งเป็นคุณครูปิมประภา
อืม อื ม จ้ะ อื
ค่ะแล้วก็
ม
ถ้าเป็นประถมวัยก็จะเป็นคุณครูณัฐไทยค่ะอันนี้ก็ช่วยดูแลกัน
อืม เจ้าช่วยกันอย่างเต็มที่นะเจ้า
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็แต่เขาก็คือเวลาคุยกับครูก็คือจะฮื้อนับถือกันเป็นงานถ้างานนี่คนนี้ขึ้นเป็นหัวหน้าคนอื่นก็ต้องช่วยฟังช่วยดูแลช่วยขับเคลื่อนค่ะก็คือจะสลับกันนี่นะเจ้าค่ะ
<laughs> เจ้า เจ้าคือคนนี้เป็นหลักเอละเจ้าเจ้า
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คือการดำเนินงานมันก็เลยจะฮู้ไปด้วยกันหมดนี่นะเจ้าค่ะ
เจ้า เจ้าอาจจะเปลี่ยนบทบาทหน้าที่นะเจ้าอย่างคุณครูท่านนี้ตอนนี้เป็นวิชาการแหมน้อยอาจจะไปเป็นเกี่ยวกับจริยธรรมอีนะเจ้าเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรอย่างอีนะเจ้า
เจ้า ใช่ค่ะค่ะ เจ้า ก็จะเวียนกันไปค่ะ
เจ้า แล้วก็ในส่วนของชุมชนถ้าสมมุติว่ามีงานอย่างจะว่างานลอยกระทง
ค่ะ
มีการจัดทำ กระทงอะไรอย่างไรเลยเจ้าล่ะ
จริงๆปีนี้ก็คือด้วยเราอยู่ในช่วงถวายความอาลัยนะคะแต่จริงๆอ่ะ
อ่าเจ้าเจ้า
กำหนดการเจ้าของชุมชนบ้านแม่ซุกเนี่ยปีก่อนเฮาร้อยตีคลองแม่ซุก
อืม อื
เจ้า เป็นจื่อแลนด์มาร์คของแม่ซุกนะคะเจ้าค่ะ
ม เจ้าอู้ถึงคลองแม่สุกเจ้า
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็พอดีจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าด้วยปีนี้ก็เลยจำกัดเจ้า
อื ม เจ้าเจ้า ก็เลยอันนี้ไปน้อย
ค่ะก็จะแต่ว่ายังดำเนินการตามประเพณีอยู่ค่ะก็จะมีการ
เจ้า ยังลอยกระทง
แห่
เจ้า
เล็กๆนะคะแห่กระทงเล็กๆแล้วก็ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของการ
เจ้าแต่บ่มี
สืบสานประเพณีเจ้าเป็นการลอยกระทงค่ะ
เจ้าแต่บ่มีอะหยังที่อลังการเสียงดังอหย่างอี้บ่ค่อยมี
เจ้า สำหรับปีนี้สำหรับปีนี้นะเจ้าแต่ปีที่แล้วนี่อลังการนะคะ
<laughs> เจ้า
<laughs> น่าดึงดูดค่ะค่ะแต่พอดีอยู่ในช่วงถวายความอาลัยก็เลยตามสถานการณ์ค่ะ
<laughs> อลังการงานสร้าง เจ้า อื ม เจ้าแล้วก็ตี คลองแม่สุกเนี่ยเจ้าก็ปรับปรุงโดยท่าน นำโดยท่านในอำเภออีละเจ้า
อ๋อ เจ้า มีขับเคลื่อนค่ะผู้นำชุมชนกับท่านนายกอบตนะคะท่านจตุรงค์สุวรรณะนะคะ
อ่า เจ้า
ผู้นำแห่มท่านหนึ่งก็ท่านกำนันสัมพันธ์ใจติ๊บนะคะแล้วก็อันนี้เป็นระดับของตำบลเจ้า
อื ม เจ้า
แล้วก็มันต่อยอดในระดับอำเภอค่ะก็มีท่านนายอำเภอนะคะท่านพิราชจันทิมา
เจ้า เจ้า
เจ้าซึ่งตอนนี้ขยับเป็น
ท่าน
<laughs> ปลัดจังหวัดนะคะเจ้า
<laughs> เออเป็นข่าวดีนะเจ้าก็แสดงความยินดีกับเปิ่นด้วยเจ้า
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ท่านในอำเภอดามเนี่ยนะเจ้าเจ้า
เดี๋ยวนำเรียนกัน ใช่ใช่ค่ะศิษย์เก่าเหมือนกันใช่ไหม
เปิ้นเก่งเก่ง
<laughs> ค่ะ
<laughs> เก่งเจ้า
ค่ะก็เพราะฉะนั้นในการขับเคลื่อนของงานทั้งในตำบลในอำเภอจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนี่นะต่อ
อื
อันนี้คืออาจจะเป็นภาพของงานชุมชนเนาะแต่ถ้าภาพของการศึกษาก็เช่นกันเจ้าของอำเภอแม่ใจจะมีโรงเรียน
ม เจ้า
ในสังกัดเนี่ย18โรงเรียนเขาก็จะฮ้องว่ากลุ่มโรงเรียนค่ะกลุ่มโรงเรียนก็ขับเคลื่อน
อื ม
ไปพร้อมๆกันแถมเจ้าเพราะฉะนั้นการตีเขามีเครือข่ายค่อนข้างจะสำคัญ
<laughs> มีตึงตึง เจ้าเจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นเครือข่ายตีน่ารักอะเนาะ ทำงานไปด้วยกันได้
จะมีโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกโรงเรียนอนุบาลแม่ใจอีละเจ้าและโรงเรียนสีถ้อยอีละแม่นก็
ค่ะ สีถ้อยนี่คือแม่ใจอนุบาลแม่ใจค่ะ
อ๋อ อ๋ออันเดียวกัน
จะเป็นวงเล็บบ้านสีถ้อยนี่แหละค่ะเจ้าค่ะ
อ๋อ จ้าจ้า
มีเจ้าทั้งหมด18โรงเรียนเลยค่ะ
18 โรงใกล้คล้ายๆกับโรงเรียนมัธยมในจังหวัดพะเยานะเจ้ากับประมาณ18โรงเนี่ยนะ
ค่ะ <laughs> อันนั้นทางจังหวัด
แต่เดี๋ยวอาจจะเพิ่มอันนั้นจังหวัดแต่นี่ทางอำเภอเจ้า
<laughs> อันนั้นทางจังหวัดอันนี้อำเภอนะคะเจ้า
ก็ถือว่าสุดยอดนะเจ้าเจ้าตะกี้อู้ถึงว่าวิถีลูกเสืออีกเจ้าเป็นจะได้ก็
เจ้าเจ้า โรงเรียนดีวิถีลูกเสือค่ะ
โรงเรียนดีวิถีลูกเสืออันนั้นเป็นจะได้นะเจ้า
เจ้า อันนี้ก็คือเขาก็ส่งเข้าประกวดค่ะเข้าประกวดในลักษณะของมีเกณฑ์นะเจ้า
อืม เจ้า
เกณฑ์ก็จะมีเรื่องของผู้บริหาร
อื
เรื่องของครูและบุคลากรแล้วก็เรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ม อ๋อ เจ้า
และสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของเครือข่ายเจ้าค่ะก็เขาก็ดำเนินการซึ่งมันเป็นการต่อเนื่องต่อยอดตั้งแต่ที่เขาได้รับรางวัลลูกเสือต้นแบบของปีการศึกษาก่อนเจ้า
อืม
ก็ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆแต่ว่าจุดสำคัญเลยก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนที่มีความหลากหลายเจ้าแล้วก็ เน้นย้ำในเรื่องของจิตอาสาเรื่องของความเสียสละเจ้าเรื่องของความรับผิดชอบนะเจ้านั่นแหละแล้วก็การดำรงตนทั้งหลายเนี่ยเจ้า
เจ้า ของนักเรียน
ของนักเรียนค่ะโดยตีครูต้องให้การสนับสนุนส่งเสริมเจ้า
อื ม เจ้า ดูแลควบคุมดูแลเจ้า
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วได้ไปรับรางวัลตีไหนนะเจ้า
อ๋อ
เจ้า
ตีคุรุสภาเจ้าอันนี้ใช่ใช่เจ้า
อ๋อกรุงเทพพูดเลยนะเจ้า
<laughs> บินไปไกลหน่อยค่ะเจ้าก็เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ร่วมกันดำเนินการนะคะในส่วนของคณะครูเพราะว่าอย่างที่บอกคือ
<laughs> เออ อืม เจ้า เจ้า เจ้า
ตัวเกณฑ์ผู้บริหารคนเดียวก็เดินไปไม่ได้เจ้า
ใช่ <laughs> ช่วยกัน
คณะครูคนเดียวก็บ่ใจค่ะอันนี้ก็ต้องทางโรงเรียนเหมือนกันเจ้า
เจ้า เจ้า ร่วมด้วยช่วยกันแต่ในครั้งนั้นเนี่ยมีตัวแทนไปกันหลายท่านก็เจ้า
ใช่ หมายถึง
หมายถึงที่ไปกรุงเทพเจ้า
อ๋อรับรางวัลนี้ไปคนเดียวค่ะเจ้ารับรางวัลไปคนเดียวค่ะอืม
อ๋อ อ๋อเจ้าเจ้า เป็นผู้บริหารไปเอะนะเจ้าดีใจนะเจ้าหันเปิ่นมีข่าวคึกโครมนะเจ้าแล้วก็ที่นี่ก็
<laughs> เจ้าค่ะ <laughs>
FC เนาะแฟนคลับ
มี FC <laughs> ตื่นเต้นที่มี FC ค่ะ
<laughs> แฟนคลับหลายๆท่าน <laughs> หลายๆท่านเพิ่นบอกว่าเออไปเรียนเชิญท่านผอ.ยิ่งพรมาในรายการนี้แน่นะ
ค่ะ เจ้า
ก็เออว่าจะได้เนาะจะได้น้อยเนาะก็เลยเชิญท่านมาเป็นเกียรติในครั้งนี้ก็ดีใจเจ้า
<laughs> ยินดีเจ้า ยินดีค่ะ
เจ้าแล้วความประทับใจความภูมิใจในการทำงานของท่านผอ.เจ้า
ความประทับใจกะค่ะน่าจะ
เจ้า
จังหวะที่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่ดีในหน่วยงานที่ดีเจ้ามันก็เลยเนี่ยคือการทำงานของเราทุกอย่างเนี่ยมันมีความราบรื่นแล้วมีความสุขในการทำงาน
อื
เจ้าแล้วมันก็เกิดส่งผลให้
ม
มีกำลังใจเนาะมีแรงใจที่จะเคลื่อนโดยที่
<laughs> กำลังใจ
คุณครู เจ้าก็มีทิศทางเดียวกันกับเราเพราะทุกอย่างก็คือเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญเจ้าเราก็จะคุยกันตลอดว่าเราจะเดินไปตามนี้เรามีเป้าตามนี้เราจะยะอะหยังเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดเป็นความร่วมมือเจ้า
เจ้า เจ้า เจ้า
น่าจะเป็นเรื่องความประทับใจที่ได้อยู่ใน
พอ
สิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะเจ้า
พอแล้วความสัมพันธ์ความผูกพันกัน ในองค์กรนะเจ้าในโรงเรียนนะเจ้า
เจ้า ค่ะ
ก็เห็นท่านผอ.เปิ้นกระตึงเนาะไปไหนก็มีคุณครูไปตัวยวันก่อนนี่ไปเจอที่ไหนในจังหวัดพะเยาเนี่ยเจ้าก็มีคุณครูไปตัวยถึงสองท่านด้วยกันอันนี้ก็ถือว่าท่านมีความผูกพันกับคุณครูในโรงเรียนและยิ่งไปกว่านั้นยิ่งในโรงเรียนก็ต้องได้ผูกพันกับนักเรียนได้ผูกพันกับผู้ปกครองและก็
ค่ะ เจ้า ค่ะ เจ้า ใช่ใช่ ค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษา
เจ้า
ทุกๆอย่างในฮั่นเองนะเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านกำนันสัมพันธ์เปิ่นกระตึงได้มายินดีมาช่วยเหลืออยู่ตท่านอยู่แล้ว
ค่ะ ใจค่ะ เจ้า
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามอีเนาะเจ้าของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกเจ้า
ค่ะ เจ้า
ในช่วงท้ายของรายการเนี่ยเจ้าท่านผอ.มีหยังจะอู้เอิญไปถึงท่านผู้ชมก็จ้าเจ้า
<laughs> ยังไม่ถึง
จะฝากอย่างสักน้อยหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องวิชาการก็ได้อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปก็ได้เจ้า
อ๋อ โอเคค่ะ
เจ้า
งั้นเป็นเรื่องของการศึกษาดีกว่านะเจ้า
ได้ เจ้า
การศึกษามันเป็นรากฐานของชีวิตนะเจ้า
เจ้า เจ้า
ในส่วนของครูบุคลากรก็มีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้นะเจ้า
เจ้า
นักเรียนก็มีหน้าที่สร้างความเข้าใจเนาะ <laughs> เป็นลักษณะของ active learning ที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้อย่างใดนะเจ้าอันนี้ก็เป็นในส่วนของนักเรียนที่นี่ก็คงจะฝากว่าขอบคุณผู้ปกครองนะเจ้าขอบคุณผู้ปกครองที่ได้ร่วมมือนะคะได้ช่วยเพราะว่าเราขอความร่วมมืออย่างไปเพิ่นก็ช่วยหมดนะคะค่ะขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็ชื่นชมในส่วนของคณะครูนะเจ้าอันนี้เป็นสิ่งเชื่อว่าสถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยค่ะเปิ้นจะต้องพัฒนานักเรียนในตะกี้ติอุไปสองด้านเจ้าหลักๆเลยสองด้านก็คือทั้งวิชาการแล้วก็คุณภาพ
เจ้า <laughs> เจ้า
คุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่แล้วนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ได้สื่อสารออกไปแล้วเปิ้น feedback กลับมาถือเป็นความร่วมมือตีค่อนข้างเยี่ยมมากเจ้าเฮาก็ขอทั้งขอขอบคุณและชื่นชมเนาะส่วนของผู้ปกครองของคณะครูแล้วก็ส่วนที่เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนเจ้าอันนี้ก็เช่นกันเจ้าถ้าบ่มีเครือข่ายเฮาก็เดินลำพังบ่ได้นะเจ้าได้ทั้งเรื่องของวิชาการทั้งเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณเจ้าทั้งเรื่องของบุคคลทั้งเรื่องของข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่จะช่วยหล่อหลอมให้โรงเรียนได้พัฒนาค่ะส่วนตรงนี้เจ้าแล้วก็เฮาก็เน้นย้ำนักเรียนสำคัญที่สุดนะคะตอนนี้เนาะแล้วก็
เจ้า เจ้า <laughs>
มันก็คงจะเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาค่ะเรียนดีมีคุณธรรมเจ้า
เจ้า เจ้า
เจ้า
ท่านผู้ชมเจ้า เชื่อแน่ว่าท่านผู้ปกครองและก็คณะกรรมการสถานศึกษาของชุมชนโรงเรียนบ้านแม่สุกนักเรียนและคุณครูทุกๆท่านก็คงดีใจ ภูมิใจและก็ขอบคุณท่านผอ.ยิ่งพร เจียตระกูลเช่นเดียวกันเปิ้นเป็นลูกสาวตีนะของคุณพ่อสุรัตน์เจียตระกูลท่านผอ.โรงเรียนพะเยาวิทยาคมนะเจ้าแล้วก็ท่านอาจารย์พรเพ็ญเจียตระกูลซึ่งเปิ้นได้สร้างคุณความดีให้กับจังหวัดพะเยามาขนาดเจ้า ขอขอบคุณท่านผอ.อย่างสูงเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณทำการเจ้าขอบคุณที่ให้โอกาสได้มา
เจ้า
พูดคุยกัน
ขอบคุณท่านผู้ชมเจ้าที่ได้ติดตามรายการด้วยดีมาตลอดช่วงนี้อากาศเปลี่ยนระวังสุขภาพด้วยนะเจ้าขอให้ทุกท่านมีความสุขเจ้าโชคดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ขอบคุณแม่มนเจ้า